บนเขามีตัว
ใช่พี่มาทำทีนี้แหละ
เขามีตัวนึงเขามีตัวนึง
Airdrop is coming.
SPG_Thailand ฝากพี่น้องชาวเกมช่วยกดคนละ1ไลค์1 Subscribe และอีก1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
ไอ้ตะพุด ไอ้เฮียนี่ ก่อนพี่ มาอยู่ข้างหลังผมเลยพี่ มึงมาตายตามเพื่อนมึงเหรอ ฮะ มึงมาตายตามเพื่อนมึงเหรอ
ได้เหี้ย มีประโยชน์
เพื่อนมัน
ใคร ขายอยู่นะกระท่อม
เพื่อน เจ๊บอกพี่ขายอยู่นะน้ำกระท่อม
เดี๋ยวผมไปเอาอยู่ที่ไหน
ผมส่งของทุกวันนะพี่ผมไปซื้อได้
ที่มีหลายสาขาอยากเป็นสาขาไหนอ่ะ
ใช่ ซื้อสองแถมสอง
ซื้อ2แถม2ด้วยเหรอโอ้ยคนขายก็เจ๊งดิ
เอาหม้อกูไปเลย ยกหม้อไป
เฮ้ยมันโดด
อะไรกันนะมึงบอกจุดกูมั่งสิ เว้ยเอ้ย เออบอกจุดกูหน่อย ได้ช่วยยิงไหมไม่ใช่อะไร
พี่นะ
เออ Free Fire ก็ Free Fire คออฟ
ตัวละครนะเว้ย
เขาบอกว่าลูกเล่นฟรี เขาบอกว่าลูกเล่น Free Fire จีบกันชิบหายไปบ่เลยก็เลยบอก
มีติ้งครับได้
จีบกันเหมือนกัน
สอยเพื่อนสอยเพื่อน ยิงสอยเพื่อน
เฮ้ยกูโดนไอ้เหี้ยกูโดน
เฮ้ยมันโดนมันเจ็บมันเจ็บเจ็บมันเจ็บมันเจ็บสวยพี่นัทสวย
น้องมันน็อกแต่กู มันน็อกแล้วไอ้เหี้ย กูจะน็อกไอ้สัตว์กู หมดยัง
แน่
หรือยัง
เขามีตัวบนเขามีตัว
ใช่พี่มาทำทีนี้แหละ
เขามีตัวนึงเขามีตัวนึง
Airdrop is coming.
Down
last five.
เส้นเหรอไอ้กระ โอ้ส่งให้ตัวเองยังไง
SPG_Thailand ฝากพี่น้องชาวเกมช่วยกดคนละ1ไลค์1 Subscribe และอีก1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ